สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้พบกับผมลุงหนอมบางนอนนะครับทางช่องลุงหนอมบางนอน Channel ครับ หลังจาก นำกล้วยแดงมาปลูกไว้ใน ท่อ นะครับในท่อ 80 นี่ต้นนี้ครับ กำลังอลังการทีเดียว นะครับ ลงท่อมาแล้ว แล้วก็ดูโคนนะครับ กำลังสวย นะครับ ลายเทพ นี่นะครับ ให้ดูกัน ซึ่งกล้วยต้นนี้ก็ 4 เดือนนะครับธันวามกรากุมภามีนา มกรากุมภามีนา นะครับ ประมาณ 4 เดือนกว่า นะครับเนี่ยได้ขนาดเนี้ยนะครับ สูงประมาณสักเกือบเป็นเม็ดแล้วแหละครับ นะฮะต้นนี้ยังไม่มีหน่อครับ ยังไม่มีหน่อ ยังไม่มีหน่อออกมา แต่มาดูต้นนี้ครับ มาดูต้นนี้กัน ต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็ประมาณสัก3 เดือน แต่ต้นนี้เอาลงมาไม่นานครับ มีหน่อครับนี่ นะครับ มีหน่อกล้วยออกมามีใบแดงแล้ว นะครับ ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ ที่ จากไม้เนื้อเยื่อ สู่หน่อนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ นี่ลายผมเรียกลายไม่ถูกนะครับ แต่ว่า สวยดี นะครับ สวยดี ก็หยิบมาฝากเพื่อนพ้องน้องพี่กันกับรายการ ช่องลุงหนอมมานอน Channel นะครับ แล้วก็มาดูครับมาดู อันนี้อีกต้นหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นไม้เนื้อเยื่อ นะครับ เล็กๆนะครับ วันนี้มีเวลาก็ทำให้ดูกันนะครับ เล็กๆยังเล็กอยู่ นะครับ แต่ต้นนี้ครับ เขียวคักๆเขียวคักๆครับ เขียวปี้ แต่ว่าใบไม่เคยบานครับ ผมเลยตั้งชื่อต้นนี้ว่า กล้วยแดงอินโดเขียวห่อทอง นะครับ กล้วยแดงอินโดเขียวห่อทองครับ ใบไม่บานสักใบครับ อยู่แบบนี้ครับทุกใบ เพื่อนพ้องน้องพี่ดูนะครับ ผมก็เอามาให้ดูกัน นะครับ เลยตั้งชื่อว่ากล้วยแดงอินโดเขียว ใบห่อทองนะครับ ห่อจริงหรือไม่ก็ไม่รู้ครับ ลองดู นะครับ นี่นะครับนี่ต้นนี้ แล้วต้นนี้แหละครับที่ว่า มีหน่อแล้วนี่ฮะหน่อของเขา นะครับออกมา เดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อว่าเป็นอย่างไร นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมลุงหนอมบางนอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ